เพลงเรือเชื้อชาติตามประวัติเคยมีที่พระนครกรุงศรีอยุธยาบรรพบุรุษชนนั้นละเขาเล่นกันละเป็นหน้ากินในงานพิธีทอดกฐิน ผ้าป่าเรารุ่นหลัง ทั้งหมดจึงได้จดจำมาละยุคนั้นท่านร้องละกันลิมท้องทาราละว่าแก่เท่าสาวหนุ่มละใสภูมิปัญญาวโลดเลี้ยวเกี่ยวผ้า กันเพลิดเพลินเอ่ยโลดเลี้ยวเกี่ยวผ้า เพลินเอ่ยละว่าแก่เท่าสาวหนุ่มละใสภูมิปัญญาสาวหนุ่มสาวหนุ่มมาใส ภูมิปัญญาว่าโลดเลี้ยวเกี่ยวผ้าโลดเลี้ยวเกี่ยวผ้า กันเพลิดเพลินเอ่ยเอา
เอาเฉียบเฉียบลงเรือลอยล่องร้องทำนองเพลงเกริ่นให้เสียงสนองเพราะเพลินให้จับใจ ถึงโผเรือเลียบก็เข้าไปเทียบข้างรำว่าแล้วก็เอ่ยถ้อยคำ ว่าแม่ไข่เอียแม่เพื่อนเรือลอยละแม่จะน้อยน้ำจิตให้เอ่ยถอยกันสักนิด ว่าเป็นอะไรว่าแม่จะพายเรือลักหรือแม่จะตัดทุ่งไกลให้บอกพี่ แต่ใจเอ้ยความเอ่ย
พี่แก่ใจ
เอ้ยความเอ่ยว่าแม่จะพายเรือรักหรือแม่จะตัดทุ่งไกลเอาเรือรักเรือรักหรือแม่จะตัด
ทุ่งไกลละบอกให้
พี่แต่ใจบอกพี่แต่ใจ แต่ใจความเอ่ย
เอาหาย
เชียบ เชียบ
มองเขม็น แลเห็นโชมนะเจ้าก็ลอ ยประโลม
อาชา ยเอความ
และน้องจะนุ่ง
เอความ
ผ้าห่มว่าน้องจะห่มผ้าแพรไปเสียเมื่อยามสีเขาแห
อาชาย
่ แล้วว่าออกจากคูหาและแม่ทำท่า
ความ เฮความ
จะเป็นนวรูปสวยอย่างกินเอ้ยนรีเอ้ย
ลูกสวยยังกิน
เอ้ยนารี
นารี ออกจากคูหาแม่ตั้งท่า จะบินเอาคูหา คูหา จะตั้งท่า จะบินลูกสวยยังกินลูกสวยยังกินยังกินรี
กินนารีเอย
หาย เชีย เปรียบเหมือนพลานไพลน้องใจ ขนองเที่ยวได้ดอมเลยได้มอง
อาชา
เอ๋ยเนียน
เฮความ
ห่วงกลัวจะร้องกลัวหนูน้องจะทำมาจึงคอยดูนะค่อยฟัง
เฮความ
น้ำเสียงมันจะหวานจะขมหรือมันจะกลมหรือเกลี้ยงเกินเลิกสักเพียงไร เอ่ยเกินเลิกสักเพียงเอ่ยไรเอ่ยเอามันจะหวานจะขมหรือมันจะกลมหรือเกลี้ยงเอาหวานขมหวานขมหรือมันจะกลมเชีย
เชียบ พอทวนกำหนดทำไมเล่า
ทำไม
ไอ้คู่อื่นเขาลอยกันปอเลยเรือ
อ้าวเราอืด
แล้วแกกับข้ามาเจอกันแล้วจมดิ่งเลย
อีโป่งกับอีโป่งนะ
ทำไมจะ
โอ้โห
จับคู่ได้แย่ขนาดนี้
ข้าก็จับหักปอดมา
อะไรของเรา
เอา
แกมันเกาะมาหน้าวงไม่ใช่เหรอ
ปลาสลิดหรืออะไร
บักขยง
เอา
ไปใหญ่
ว่าไป
พอทวนกำหนด
เอ้ย
สามบทเพลงบอกให้สวยน้องเจ้าต่อ
อาทา
ว่าจา
ย
อย่านิ่ง
ความ เอความ
กา กละแม่อย่าชักละกันเลยเดินแม่สุริยันละมันจะเกิ
อาทา
น เวลา
ย
ให้วักน้ำบวนปากเลยขายมากลงมากองแล้วให้แม่เอ่ยคำร้อง
อาทา
ถึงว่า
ยความ
เราแม่เอ่
เอความ
ยตำเตี้ยอย่าให้เสียเวลา มีบ้างก็ใครให้ว่าได้ ก็ว่าหวานหวานนะคะ ข้าม
เอาหวานหวานสักห้าเอ้ยคำเอ้ยเอามีมันก็ไข่ทว่าได้ก็ว่าเอาก็ไข่ก็ไข่ทว่าได้ก็ว่าหวานหวานสักห้าหวานหวานสักห้าละสักห้าคำเออเอาให้ เชียบเชียบ
มาดิ ไม่ร้องกันเลยผายลำอย่างเดียวซะแล้ว
เอาก็เห็นว่า
สงสัยหลงเสียงว่ะ
เออติดลมหรือไงไม่รู้
เออ
หนูเอาโอ้โหใหญ่ดีจังเลยเหมาะกันพอดีเจริญเจริญนะลูกนะ
สวัสดีค่ะ เราเป็นเนื้อคู่ค่ะ
เขาเรียกเตียลำปั๊มง่าย
เราเป็นเนื้อคู่กันนะคะ
พูดเข้าข้างตัวเองไง
นี่ ยืนหรือยังเนี่ย
อยู่ในเรือ
อ๋อเหรออ๋ออยู่ในเรือเอ้ย
มันจะลอยถึงเนื้อถึงตัวยังไงแล้ว
ไป ขอโทษทีนะคะ
เออสมมตินะ
สวัสดีค่ะคน
เออ
ละลำนะเออ
คนละหลังเออ
ขอไปลำนู้นได้ไหมคะ
อย่ามานะ
แต่มานะ
อย่างนี้นะลูก
ทำไมจ๊ะ
แค่นี้ก็แย่พออยู่แล้ว
นี่เธออย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวไปชนหัวเรือเขา
ทำไมจ๊ะพี่
มานะจ๊ะหัวเรือไม่แหลมแล้วหัวเรือทู่ๆเท่านั้นแหละมาเดี๋ยวหนูเอามั่ง
มา
อ่ะเดี๋ยวให้ผู้หญิงร้องบ้าง
หนูร้องมั่งลูก
เออ
เสียงดี
เป็นไรอ่ะ
เดือน11น้ำนองเดือน12
จะกินหัวหรือไงอะไร
เดี๋ยวอะไร เดี๋ยวทำท่าจะไปตีกันเลย
แล้วมาเบิกตาใจทำไมอ่ะ
เราต้องเบิกตามองท่านผู้ชม
ร้องไม่ร้องเป่าเออไปจะลำผู้หญิงนะ จะกินหัวไง
ไอ้มั้ง
มันเป็นลีลาของเขา
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่เมื่อกี้แกว่านี่หัวเรือมันทู่ไงก็เรียกว่าชอบอย่างนั้น
จะ
เราก็อยากจะดูไอ้หัวเรือทุน
อมหัวเรือไง มาเดี๋ยวจะโคตรละหยาบคายนะจ๊ะเชิญค่ะ
เออ
เออ
เดือน11น้ำนองเดือน12น้ำตกชาวบ้านเข็นเรือลง เพลงเรือร้องเล่น
เดี๋ยว
เสียงพี่ชายเข้ามาไกล ร้องเอ่ยแม่สาวน้อยแม่ไม่เนย อยู่มา อีการจะเล่น อีการจะหัวน้องไม่ถือตัว แต่พอเรียกหาน้องแม่หนูก็ร้องว่าจ้า
ยังไงวะ ลูกคอกี่เม็ดวะเนี่ย โอ้โห
หนูอ่ะมี2 เม็ดแล้วพวกพี่
อ่ะฮะเดี๋ยว
เดี๋ยวอะไร2 เม็ด อะไรคะ2 เม็ด ตั้งหูค่ะ
อ๋อ
เออ
ตกใจนึกว่ามีเหมือนพวกเรา
เฮ้ย ลืมสัญชาติตัวเองไงเนี่ยลูก
เอา
อีหนูเอามะม่วงอีกเม็ดนึงก่อนลูก
อะไรคะ ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ให้รวยวันรวยคืนนะคะ
ขอบคุณนะจ๊ะ ให้เหลืองอย่างมะม่วงเชียวพระคุณ
อะไรเหลือ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยเพลงเรือขนาดนี้สกปรก
สงสัย
ไม่สุภาพนะเนี่ยเราอ่ะ
แต่เล่นอะไร
อาเชิญค่ะ
แต่พอเรียกหาน้องแม่หนูก็น้องว่าจะเอาแต่พอเรียกว่าหงแม่หนูก็ลงมาหากันเสเมื่อเวลา นี้เอ่ยแต่พอเรียก แต่พอเรียกว่าหงแม่หนูก็ลงพาลา ว่า หงว่าหงแม่หนูก็ลง มาหากันเสมอ เวลา เวลา เชียร์ เชียร์
นี่
การจะเล่นละน้องไอ้กา
บิ๊ก ลั่นเลย
รจะหัวละน้องไม่ทำถึงตัว
โกดังอะ
ตัวน้องก็ตอบคำโทไม่หุ่นงานโม เป็นตายก็เพราะพวกพี่นี้เป็นตาย
เรือระเบิด
อะไรระเบิดที่ไหนเนี่ยเดี๋ยว
แผ่นดินไหวหรือเปล่า
พระสมเด็จ
เดี๋ยวไมค์มือก็พังไม่มีค่าตัวยังไม่พอจ่ายไมค์เขานะ
บอกว่าพูดเบาๆสิอยู่ในเรือเดี๋ยวมันก็โผล่
และอีข้างหลังขำกันแหลกเลย เอามาค่ะ
นางนองจะไม่เล่น เกณฑ์จะอายก็เพราะพวกพี่นี้เป็นตาย อยู่ข้างแคมนาวาและน้องเป็นต่อกว่าจะเอ้ยตายเอ้ย
น้องเป็นต่อว่า
น้องเป็นต่อว่าจะเอ้ยต่อว่าจะ ว่าจะไปเอ่ย
เอา
เชียบ เชียบวันนี้เจอน้องเราทำไมล่ะ เป็นอะไร ทำไม
ร้องไปได้
ทำไมล่ะ
กูนี่มันเกี่ยวกับยายมึงได้มึงเนี่ย
ไม่ใช่
แกมันน้องแม่ค่ะ
ให้เกียรติกูไง
ให้เกลียด
ให้เกียรตินาว่าดีจัง
ให้เกลียด
เรียกหนาเลยเอาว่ามาเห็นว่าโลดจะยอมสักวัน
เอา พูดดีอยู่นี่แก วันนี้เจอน้องเรามาล้องกันเล่นนะทักชวนให้แก
ให้พา
เรามาผ่อนเบาทางที่นี่สู้อาศัยไมตรี ยกให้ฟัง นะขึ้นไปทับตำราพี่ไม่ให้พลาดจากเนื้อลงไปถึงเสื้อผ้าละอีแม่เขียวนกกาเอ้ยลิงเอ้ย
อีแม่เขียวนกกา ลิงเอ้ยไม่พลาดจากเนื้อ ลงไปถึงเสื้อผ้าเอาจากเนื้อจากเนื้อ ลงไปถึงเสื้อผ้า อีแม่เขียวนกกาอีแม่เขียวนกกานกกาลิงเอ้ยเอาให้ เอาเจียบ เจียบ
น้ำอ้อยน้ำตาลมันจะหวานจะอมว่าฟังอะไร การ
เทวา เรือตัง หลังก็ยิ้มเอ่ยเอามาทา ไม่ให้พลาดลงไปจากเนื้อลงไปแล้วก็ถึงเสือ พวกไอ้ปอยเปลือกหมากว่าพูดจาแล้วก็ไม่กระด้าง
ไม่
อย่าไปด่าเขาด้วยเรื่องอะไร
เยอะ
วันนี้มันกระทบกระเทียบแล้วนะ
กระทบอะไร
มันไม่
ไอ้ข้างมือนะมันกระทบอะไรแก
ไม่ใช่มือมันยาว
ก็มันว่านะ
มันว่าไง
มันว่าก็เขียวเนื้อนกกา
งั้นเอาเลยเขาไม่ได้ฟังแกเอาเลย
อ้าวนี่แล้วอะไร
อะไร เพราะว่าแกบล็อกตาเขียว
กูทาที่ทุกคูเลย
ข้าบาดว่า
โดยรวมมันเขียว
เยอะ
โดยรวมมันเขียว
ทั้งหน้าถ้าอย่างนั้น ได้เลยเล็กเลย วันน้อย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 แล้วก็พวกไอ้คอยเปลือกหมากแล้วพูดจาแล้วก็ไม่กระด้าง จมูกทำให้เข้าเป็นฝูงลูกตาว่าใครเข้าโมงเข้าติงแล้วก็จึงได้วิ่งตามมาชัดไอ้พวกลินนะกลาเอ้ยวนเอ้ย
ไอ้พวกเล่นละ เอ้ยโอ้ยเอ้ยว่าใครเข้าโมเข้าติงแล้วก็จึงได้วิ่งตามมาเอาข้าวติงข้าวติงแล้วก็จึงได้วิ่งตามมาพวกเจ้าเล่นกะลาเอ้ยเล่นกะลา กะลาโอ้ยเอ้ยเอาหาย
เชียบเชียบเอ้ยใคร เข้าโมเจียวนาข่าวติง ว่าพวกเองจึงได้วิ่ง ชื่อได้เก่ง
เพลง
เจ้าว่าไอ้ที่เขาควักน้ำยา
อะไร
ควัก ควักถ้าว่าจะว่าเขาไม่ได้ควัก
เดี๋ยวเอาไว้ตัก
เฮ้
เอาไว้ตัก
โอ้โหก็ไปงานวัดไม่ได้เลย
ทำไม
พอแหกพุงได้ปุ๊บ
โอ้วัก
เออแต่ละพันเลยเนื้อไม่ได้
ถนัด
เนี่ย
แกเอง
ไอ้ที่พูดไม่ใช่ใครนะแก มึงเองไง
จะไปบอก
ไปไหนแล้วจะได้ขน
จะไปบอกเขาที่เดี๋ยวเขารู้
ก็อย่างว่าเขาแจกฟรีเขาทำทานพวกที่ไม่มีจะกินนะ
พวกโดนยาก
พวกจนยากอ่ะพวกตาบอดอ่ะ
ไอ้พวกมีจะยัดห่านะ
เออ
ทำไมถึงว่าขนาดนี้นะ
ว้าว ช่วยดิฉันที่นะ
เอาว่าไป
ว่าใคร เข้าโมนะเจียวนาข่าวติง ว่าพวกเองจึงได้วิ่ง ไอ้ที่เขาตักน้ำยานะฉันจะรับน้ำมองเอาไว้ตักยองก็ยาไหนไหน ก็มา วอน
หมดทั้งลำนาวา และพี่ไม่เอาปาสีและขึ้นไม่ขี่ หายกูจะไปไม่ไหว
จะช่วยมึงไง
นะเดี๋ยวข้าขอใหม่นะข้าตั้งใหม่นะ
กับกูผู้หญิงน่ะ
อ๋อลืมไปแกผู้หญิง
ถ้าแป๊บเขายังผีกันมันไม่ใจหรอกนะ
ข้าหายวัดไปเลยเมื่อกี้
แหงไปเลย
เออ
อะไรกันเนี่ย
ขึ้นใหม่ไงข้าตั้งเสียงข้าเอง
ปวดตะหะหรือมันมาตามกันมากลางๆเนี่ย
เออ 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 พี่ไม่ใช่บ้านบ้านแต่พี่มาใส่โบนว่าเที่ยวพายเรือกันโต
ว่าใคร เขา ว่าใครเขาสิงแล้วก็ตัวผีจึงได้เวียน พี่จะเด่นไปน้ำแล้วไปหมดทั้งลำนาวาแล้วพี่ไม่เอาปลาสีละขึ้นไปที่ปลา แล้วพี่ไม่เอาหัวปลี
ดุจังวะ
เออ
เอาที่ร้อง
จะเห็นหน้าแกก็เขิน
เขินเรื่องอะไรก็ตบฟังร้องนี่เร็วๆ
ฟังฟังข้าลุงไล่ป้าอากงแล้วก็เหมือนยังแทงมาพูดจาเกินแท้ ไอ้ปากตากแล ไม่นายปากตากไกล มากัดนิ้วเขายังไง
มาชี้ทำไมล่ะ
มันเป็นบทเป็นบาทถ้าก็ทิ้งเข้าไป
อ๋อ อาชี้สิ
นั่นนิ้วไง
พายแล้ว ไอ้ปากตาแกลนี่หมายนายปากตาไกล
ดำเมี่ยมเลย่ฟันนี่
นี ผมนะปุ๊บ เฮ้ยใครร้องได้มาร้องแทนร้องได้ตายทำไมถึงได้จ้องตะเก่งนี่
การเอกคากระดูพิจารณาแกไง
ก็คนมันกินมากมันก็ต้องด่ามาเตี้ย
เปลือกหมดเลยนี่นะ ร้องเถอะคนจมูกตัดแล้วมั้ง
พอกันนี่แกจะแวะบ้านผ่าก็ตายตัดเลย
เอ๊ะกะคาเป็นผู้ชายอ่ะแกเป็นผู้หญิงอ่ะ
แล้วทำ ไมตรงกลางงอกมันเงาเงา
จะว่าหัวล้านหรือไง เอาว่า
ไอ้ปากตาแกลนี่หมายนายปากตาไกลนี่ผมว่าพ
จ้า เออู
ดจาก็ไม่โซ
ทำไมอ่ะ
ว่าลูกเขา ก็ว่าลูกเขามีแม่เขาไม่ได้เกิดกันมาแต่ ลูกชายเกณฑ์ชายโลนไอ้ชายโคลนชายนอกไอ้หัวลอดทองรอด
หัวลื่น
เดี๋ยวจะยกให้บนเผยแล้วไปเสียให้เลยเกษาจะไม่ให้น้ำใต้ตรงมาหยดลงใต้ตาให้นึกเวทนาเอ้ยจริงเอ้ย
มือไวนะ จ้า
นึกเวทนา จริงเอ้ย
ให้น้ำใต้ตรงแล้วมาหยด
ลงใต้ตา ใต้ตรงใต้ตรงหยดลงใต้ตา
นึกเวทนา
นึกเวทนา
จริงเอ้ยเอา
เชียบ เชียบ เชียบ
เดือน11น้ำนองว่าเดือน12น้ำตกแล้วก็ผมก็เข็นตะเรือลง ชวนพวก ตัวท้องทักลูกน้องลูกคู่ที่ตักน้องเลยกันอยู่ แล้วได้มา คนไหนกันแน่ละที่เป็นแม่เพลงเรือ คนไหน กันเว้ยอันนี้ไม่แน่นางแล้วมั้งเฮ้ยอะไรเนี่ย
คนไหนกันเออ ต้องร้องเอ๊ะ
ต้องร้อง
คนไหนกันเอ่ยที่เป็นกระเทยเพลงเรือ ทำไมล่ะ
ไม่ต้องอะไรแล้ว
ทำไม
ตั้งแต่ปีเอ้ยไม่ใช่ตั้งแต่โดนตียันพ่อเพลง
เป็นหมดเลย
ทั้งหมด
เป็นอะไรอ่ะ
รวมถึงลูกไข่ลูกด้วย นี่ก็เธอแก่
ขอโทษครับ
ไม่แป๊บนึง
ไม่เป็นไรลูก
คือถึงว่าเดี๋ยวทำไม ผู้หญิงไอ้
ทำไมจ๊ะ
พอยายพอพวกฉันนี่เดินเข้าไปแกหนีเอาหนีเอาแล้วแม้พอไอ้พวกนี้
หนีเอายังไง หนีแล้วเอาเหรอ
ไม่ใช่ ถอยห่างถอยห่าง
โอ้โห โอ้โหหนูไปอยู่ไหนมาเนี่ยลูกโอ้โหไม่จะบอกคุณล้วนๆเอ้ยแม่คุณหนังแม่รักเนี่ยโอ้โห
เจอกันพี่บอย พี่บอย
เอ้า อีนี้จะกัดเด็ก
อย่ามาจับนะ
หลุดไหมล่ะที่แขนน่ะ
มาที่
ถึงไหนแล้วเนี่ย
เรื่องของแกก็ถึงไหนก็
เชียร์ เชียร์กันน้อยน้อยน้อยฟังคำนะเอ้ยฉันมาจดจำ เอาไว้นี่มาไป เขาร้องเขียวนาก่อนลา นะฉันเองหัดมาว่า ก่อนไหลอยากจะ ตบ ว่าอยากจะพบหน้านี่แม่พวกสาวสาวอยากจะพบหน้าเที่ยวนะพวกสาวสาวเอ้ยว่ารุ่นราว เท่าไรนี่เป็นใครไหนมา เราว่าหม่อมพี่
มาจากตรงนี้อ่ะ
ว่าพายเรือกันมานี่
อาชา
หรืออย่างไรว่าพายเรือเลาะรักละมาตามละเมาะโพรงยานะฉันก็มีกิจจา ว่าไทยฉันจะมีข้อความนาเข้าไปถามแก ว่าเรื่องจริงแล้วก็มันจะแน่ แค่ไหนเห็นมาหลายคนฉันก็มาสน ถ้านายนะอยากจะ ดูพายวิชายเอ่ยอยากจะ ดูได้ ว่าเห็นมาหลายคนแล้วก็อยากจะสน เอาหลายคนหลายคนแล้วก็อยากจะสน จะขอดูไว้ หน่อยเอ่ย
บอกว่าพี่มา ตั้งหลายคนวันนี้พี่ที่มาจน ตีพายมาพบคนงามน้องสาวสาวแม่อายุรุ่นราว
ลองไปทีนะ
ไทยไล่
เออ
จะสูงก็ไม่สูงจะดูจะต่ำที่ก็ไม่ต่ำดูจะความไม่ความ
อะไร
ไม่ไหน จะสูง ไม่สูงก็จะดูจะเตี้ยไม่เตี้ยละหานเป็นควายเลยตัวเมีย ไอ้นั่นคงจะใหญ่เหมือนกันแหละฉันว่า
อะไร อะไร
หู
ฮะ
เอ้ยมาว่ากันใหญ่เรามาใส่นะกันเติมคนจะจึงรู้ถึ
หู
ทำไมล่ะ
ง ให้คำชาย ว่างานภูมิศิลป์ว่าถิ่นวัฒนธรรมเขาแล้วได้น้อมและได้นำ ว่าหญิงชายว่าเราก็เป็นตัวแทนว่าแฟนแฟนที่มาละจากอยุธยา ขอให้เขานาสนับสนุนแม่คุณเอ้ยจุนเจือให้ร้องรำเพลงเรือ มองดูนาฬิกาแล้วก็หมดเวลาเสียแล้วว่าจำต้องจากน้องแก้ว
พอทวนกำหนดนะใกล้หมดเวลาแล้วก็พี่น้องนายนะ
เออ
จะจากกันไปละชนละนายไล่พากันเสียเมื่อยากที่จะจาก กันไป ถ้าเป็นกรรมโลกพวกคุณเอ๋ยกรรมเวียนนะหากลงแล้วก็จะได้เปลี่ยน แค่นี้เป็นกรรมละกรรมของน้องทุกคนว่ากรรมแล้วก็จะต้องจน หัวใจเหลืองเอ้ยใบโยและไม่หอบแต่ช่อลำไย เอาเหลืองเอ้ยใบยอแล้วไม่หอมแต่ช่อลำไย
พอกินทูบรูปสวยน้องอยู่ด้วยเฮ้ยกันไม่ได
ว่ากินทูบรูปสวยต้องอยู่ด้วยกันไม่ได
้ ว่าจะกระโดดลงกลางไม่รู้จะนั่งเฮ้ยกันตรงไหน
้ ว่าจะกระโดดลงกลางไม่รู้จะนั่งกันตรงไหน
ว่าจะกระโดดลงหัวแล้วไปให้แม่ผัวดีใจ
ว่าจะกระโดดลงหัวแล้วไปให้แม่ผัวดีใจ
แม่ธรณีเจ้าขาและแม่คงคาลูกควาย
แม่ธรณีเจ้าขาและแม่คงคาลูกควาย
ฝากคู่เพลงฉันไปเอ้ยด้วยเอ้ย
ฝากกูเพลงฉันไป เอ้ยด้วยเอ้ย
แม่ธรณีเจ้าขาและแม่คงคาลูกควาย
เจ้าขา
เจ้าขาและแม่คงคาลูกควายแล้วฝากคู่เพลงฉันไป
ฝากกูเพลงฉันไป
ฉันไปด้วยเอ้ยเอาให้
นี่ว่าก่อนจะลาน้ำตาหลวงให้ฉันเองหมดห่วง ฉันเลยกระแส ว่าเป็นนี่ทำนองฉันมาขับร้อง ก่อนจะลา เล่นเอาน้ำตานี่ฉันล่วงฉันก็ยังนึกห่วง